สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อยากได้บาดาลครับ ก็เลย ให้ผู้รับเหมามาดูครับแล้วก็เจาะครับ นะครับเจาะที่นาเลยครับต่อไปนี้ก็จะมีน้ำใช้ฮะ สังเกตว่า เป็นพื้นที่แล้งนะครับ เลยต้องใช้ เจาะบาดาลนะครับอันนี้เป็น ห้านิ้วนะครับห้านิ้วนะครับ อยู่ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แต่ไม่รู้ว่าช่างจะ ลดเท่าไหร่ <laughs> นะครับเดี๋ยวก็ ค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้ก็เจาะอยู่ประมาณสัก สี่สิบกว่านาทีแล้วฮะ อยู่ที่ สองสาม ท่อนละนะครับ ก็ถ้าน้ำไหลยังไงเดี๋ยวก็จะแจ้งนะครับกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับช่อง YouTube นะครับสวนใจสั่งมา Channel นะครับก็ฝากติดตามทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอบ พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ